สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเป็นตัวถุงซิปรูดนะครับตัวนี้เป็นถุงซิปรูดกันฝุ่นกันน้ำนะครับตัวนี้จะเป็นแบบขาวขุ่นนะครับมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน ห้า ขนาดนะครับขนาด เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ แล้วก็ เอส ห้า นะครับแต่ละขนาดก็ จะมีขนาดตามนี้เลยนะครับไซส์แรกจะเป็น เอส หนึ่ง นะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ดคูณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับตัวนี้เซตหนึ่งจะได้ไปจำนวนทั้งหมดแปดใบนะครับแล้วก็ ตัวเซตสองนะครับขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่คูณสามสิบห้านะครับจะได้ไปทั้งหมดเจ็ดใบนะครับแล้วก็เซตสามนะครับขนาดอยู่ที่ ยี่สิบแปดคูณสี่สิบนะครับตัวนี้จะได้จำนวนหกใบแล้วก็เซตสี่นะครับ สามสิบห้าคูณสี่สิบห้านะครับ เซตสี่จะได้ไปทั้งหมด ห้าใบแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นเซตห้านะครับ สี่สิบคูณห้าสิบจะได้ไปทั้งหมดสี่ใบนะครับตัวนี้แยกขายเป็นเซตนะครับเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่เซตห้านะครับ เรียงตามขนาดแล้วก็จำนวนนะครับเซตหนึ่งจะได้จำนวนแปดใบเซตสองจะได้จำนวนเจ็ดใบเซตสามจะได้จำนวน หกใบแล้วก็เซตสี่ ห้าใบแล้วก็เซตห้าจำนวนสี่ใบนะครับแล้วก็สุดท้ายจะมีเป็นเซตหกนะครับเซตหกก็คือจะเป็นรวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่เซตหนึ่งถึงเซตห้านะครับได้ไปอย่างละ หนึ่งใบนะครับหนึ่งใบ นะครับเป็นเซตแบบคละไซส์นะครับตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเอาไว้ใช้สำหรับใส่เครื่องสำอางครับพวกเครื่องสำอางแปรงแต่งหน้าหรือว่า อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อาบน้ำนะครับแปรงฟันยาสีฟันสบู่เจลอาบน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นพวกสายชาร์จนะครับสองของใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับเป็นพวก กางเกงในเสื้อชั้นในหรือว่ากางเกงขาสั้นนะครับตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสีขาวนะครับเป็นขาวแบบขุ่นนะครับด้านบนจะเป็นซิปล็อก ซิปรูดแบบนี้นะครับถุงซิปรูด ตัวนี้สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับอันนี้สาธิตการใช้งานอันนี้จะเป็นไซส์ เอส หนึ่ง ครับอันนี้ทดสอบ ครับใส่เข้าไปนะครับใส่ของพวกของใช้ส่วนตัวอะไรต่างๆครับใส่เข้าไปได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ก็รูดปิดปากถุงนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับเวลาใส่เข้าไป ก็ใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดตัวสินค้านะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ